กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระพิตายยอดเศรษฐีลาหลวงปู่ทวดมัติที่ศูนย์สีห้ากังที่สามสิบสี่ประจำวันที่1 3บสามธันวาคม2,568 บัดนี้เป็นครั้งที่34ตรงกับวันที่13บกาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านนทสาวกันพักคณะแก้วขอเป็นวาจาสาธยายัยพุทธมนต์ถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคัมภีร์ปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเกตบุญหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของว,วิชาจิตดัมณีขอเท่งเทงาาราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสดนต์ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตตรัย กูบาจารย์และเทมเทราทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสเสรมต่อไป โพสวดชุมุเทวดาสะบันตาจักวาเรสุอัตระคจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสุนตุสักขมุคคทังสักเคการเมจรุเบคิริสิกะรัตเตจันตริเขมมาเนทีเบรัตเถจคาเมตรุมนาคานิเคหาวัตุมิเคเตภูมามเจยตุเทวาชลทระวิสเมยักกะขันธพนาคาติถันตาสันติยังมุนิวรวจรังสาธุบุมมสุนตุธรรมัสวนกโรอายพันตาธรรมัสวนโกโรอายพันตาธรรมัสวนกโรอายมันตา เบทรสวดนิมมการสิทธิคาถานโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุษฐะนโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุษฐะนโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสบุษฐานเบอร์สวดสัจจคิริยคาถานธิเมสราลังอัญญพุทโธเมสังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสสติมิโลสปัถานธิเมสราลังอัญญพุมโมเมสังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสสติมิโลสปัถานธิเมสราลังอัญญสังโฆเมสละนังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสสติมิโคตุสปัถา วสวดมหาการุณิกนัถโธติอาทิกังคาถามหาการุณิกนัถโธอธายะสัพพะปะนิยังปุริตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะมะงหุตุสัพพะปะถวามหาการุณิกนัถโธอิทายะสัพพะปะนิยังปุริตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะมะงหุตุสัพพะปะถวามหาการุณิกนัถโธสุขายะสัพพะปะนิยังปุริตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะมะงหุตุสัพพะปะทววาาสดมห สมัยสูตรเอวามีแสดงเอฟังสแอมบ์กว่าสเกตสุวิหติกับเบราอุสุนมหาวดิมาตาภิโ uh ุสังเกตนสัทถิงปัจจมธิพิโุสัตถิเหศัพเพเหอาราเตเหถ้าสิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุรานิปริตาหุติภาควัตังทัสยภิโุสังคัญจาอัตโขจตุนังสุทาวาสกายขันธเทวนัง เอตัถโหศีอายมโคภควาสัาเกสุยัญติกับิระวัตุสัิมหาวดีมหาตาภิโุสังเขนัสัตถิงปัญจมัติหิภิโุสติหิสัพเพหวะอาราติหิทัศหิจารุกัตหาตุหิเทวตาเยปุจิาสนิเิตังหุติภักวันตังทัศายะภิโุสังขัญจะยานุนัมยังปิเยะณัภควาเตนุปัสสะกเมยามะอุปัสสงกมิทวาภักวโตสนิเคปเจกะคาถาภปเสนยามติอัลกวาตาเทวตาสยยฐานปินามะพระรวาบริโสสัมันทิตังวะพังภาษาเริยภาษาดิตังวะพังสัมมิเชยะเอวะมิวสสุ อันตาอริตาพาวโตปุระโตปัตุระสุอรโขตาเทวตาภควตาอภิวัตเถวะเอกามตังอังสุเอกามตังทิตาโหเอกาเทวตาพาวโตสันติเกอีมังคตหาภาษิมหาสมยโยปวนาสมิงเทวกายาสมคตาอคตมอีมังธรรมะสมยยังทกิตายะอาปราชิตาสังคติอรโขอาปราชิเทวตาภควโตสันติเกอีมังคตหาภาษิตตระพิโกสะมาทังสุจิตังอัตโนจุกรรมกลงสุสัมพิวะเนตานิขาเหตตวาอินเทริญาณิรักขันติปันธิตาติ อาตโขอ布拉เทวตาภะวะโตสันติเกอีมังคาถางอาปาสีจิตตวคีลัง <noise> จ<声>ิตตวบริการอินทคีลังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิปนาจัขุมตังสุทันตาสุสุนัคาติอาตโขอ布拉เทวตาภะวะโตสันติเกอีมังคาถางอาปาสีเยเคจิพุทธังสารังคเตอะคาตาเสนเตฆามิสัตติอภัยยะภูมิปภัยยะมนุสังเทหังเทวะกายังบริโภดสัตติติ อาตโคภควาพิขุอมันเตสีเยปุยนะพิเคเว,าาท,ว,าญญาวทาสุโลกาธาตุสุเทวิตาสันิพิตาหุ่นติตถาคตังทัสยัพิคุสังขันจะเยปิเดพิเคเวเอสุวัติตามัทธาหัตถสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพังพันตานาเอตตาปรามิวทวตาสันิปิตาเอเหส่งเสยิฐาบีไมหังเอตาริเยปิเตพิคเว ภวิสติอนาคตามธรราโตัวสมาส,สัมพุทธาเตสัมปีภะกรตางอิตาปรามีวัธิวราสนิเิตาภวิส,สติเสยทัพีเมห์อิตาลีอาเจคิตสัมมีภิกขเทวะกายังนามานิกิรายิสัมมีภิกขเทวะกายังนามานิเทศิสัมมีภิกขเทวะกายังนามานิตังสุนัธาสุขุมนาสิกรุธาภาสิสัมมิติเอวัปเตติโกเตภิคุภาวะปัจจโสสุภาวะเอตัถว,วจัศิโรกรั มนุกาสามิยมมัตรภูมามาตัสสิตายสิตาคิติกาปังพีตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสรีนาโรมหังสพิสัมพโนโอทาตามะนัสสุถายุปสัสสนาะบัาวิอาพิน พิญโยปัญจสเดียะตมวเนกรบิอวัตเตาโตอมริสถานสาวเกศสันนิรเทเทวะายเป็นกตาเวิชาัาภิกขวเตจะอัตตปะมากรงสุดว่วาศาสนาเตสัมปตุรุยานางอะมนุสนาทัศนังอเปเกสตะะมรุมสาตฝังอะสตริงสตัเอเคสัสนัอะมนุสนมัทสมอเปเกตัะตมรุที่สารสัพพะพะหูตัณจังอภิญญวะว่กิจวรลังคมาตาโตอมริสถาสาวเกศสันนรเทเทวะายเป็นกัตาเตวิชาัาภิกว เอวหังกิตอิสัมิีรหีนุปปกสโสสตัสสาวีขภูมากาปิระวัตวาอิทิมโตชิติมโตวันเอาตโยยัสสิโนมรธมานาปิกมุปปิขุังสัมิมุนังชาจาสาเหมาวัตายขัตตานัวินโนอิทิมโตชิติมโตวันเตัยยสสิโนมรธรมานาปิกขมุปิคุณังสมิมุนังชาต้ที่ราติสงสายขัตตานัตวานิโนอิทิมโตชิติมโตวันเอตยยสสโนมรธรมานาปิขมุปิขุณังสัมปิมุนังอิเจเจโสสัสสสายขัตตานัตวานิโนอิท วันนี้นที่มตุเชิติมโตวันาิตยสีโนมรรมาณิกมุกพิคุณาสัมพิมุังกุมพิโรราชเคโกเวปุรสนิเวศนัปะโยนสตะสาหังเยขานัปปยุรุปัสิกุมพิโรราชเคโกสมประคสมิมุนังริบาติสังราชาตรตตระโวประสสติคัทธปนาทิปติมหาราชยัสสิสสภุตาเเจสักโอิธานามาภะะอิทิมุชิติมโตวันาทิตยยสสิโนมรรมาพิกมุกพิคุณาสัมเิมุัง ัิจที่สังราชวปภตประสัสติกุมพระธามทิติมหาราชยัสสิุตตาปิาสั ALLY วธนมาภราอิทิพันโตชิติโตปนัมโตยสสิมมรมาามงพิรังสมิกาปชีมจ่ที่สังราชวิรุว <ắt> ิร <Yes. S 2> ุปภประสสติยัก <north> ษ์วรุปโภ ภาษาสตินะคะนตีมหาราชยศศโสตตาเสัายธนามาาอิทธิมตชิติมโตวันวตุยาสินโมัมนาภิกมุพิคุณังสมิงอตรราชที่สังราชาวุโรตภาษาสติยักขณาอธิปริกมหาราชยศศโสตตาเสัพพวยธนามาาาอิทิตชิติโตวันวมตยสิโมัมนาภิกมุิคุณังสมิงปุริมาที่สามทาตะละโถทักิเนนะเวโรโกปเเนปเชเมนะ วิรุปขภงโรอุตรังทีสังจตารติมหาราชสมตาจตุรติสัตตาระนังสุวราปิลวทธเพได้สั่งมายาเวนทตสาอาคูวันจนทิสถาบมายาโดยด้ววิเดทุวิพุทธวิพุสาจัทธโนกามาเสสนจารินุขันนิคนุาปารโุปัมเจจเทวกสุตโจรัติจิตตเสโนจขนาโโรชาจานุสโพอาคูปัญจสิโกเจวัติปรุสเียวัชสาเอเตจันจิจาราชนนคันทภาสาราชุพิมธรรมราภิกมกพิคูนังเสบิวมนา พระครูนภาษาหนาคาเวสาราสหัตชากาคัมพลัสตราอาูปยคาสายเอติยมุนาทัตตัตจะอาคูนขยัสสิโลอรวนุมหานาคสุปคัสสุมิณังเยนะคัรเชหัสสหัสสหรติทิพาทิชาปะคิวิสุตจัปูวหายสาเตวระมชัปปตาทิตราสุปนาอิติเตสานามาอภิยตธานาคาราชานามสิสุปนาโตเขมมังกาสิพุทโธสันหิวัจหิปวิยตานาคาสุปนาสนะมังสุขุทัง ชิตาวชิรคเดนะสมุทรอสุรัสีดาพานตโรวาสเสเตอิทิมันโตเยสุจินุกักยาชาบัติสมาอสุราธานเวคสาวเวปจิติสุจิติจักพาราตระหนักรู้ชะสตัญจะัพฤพลุตนางสเพเวโรจนามาสันนาหิตวะพรินเสนาราหุพระเทพบุพปะขะบุกสาวเมียธนิพัฒนเตยปิโุนาสเบดุณาง อาโพจเทวาปทิพจเตโชวายุยตระทะกมุวรุณาวรุณาเทวาสมุจจะยะสัสสะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสศิโนท้าเศเตทัสทะกายาสเพียตะวันริโนอิติมตุิติปโตปรรตวตุยยาสศิโนมัทมานาะิกมุงพิกขูนางสมิติมุนางเวทูจะเทวาสติจอาสมาจัตุเวยมาจันทสุปันิสาเทวาจันทสุปันิสาเทวาจันทามาคูบริกิตาโซยาเยมาคูบริกิตานักขัตตานิปริกิตวาอาคมัทธรรากาวัสุนงวาโสเศโตสกุปะค้าปุริทัตโตท้าเศเตทัสทะกายาสเพียตะวันิโนิทิมตุชน มณัตโมยัสสินุมธรรมนะภิกขุณังสัมปิโมนะอัฏฐคู่สัพพุเทวะชราเมฆสีกันวาริกาจรถชาจอาโอมาปุภานิพัสสิโนปรุราษฐธรรมะจัจจุตจจลาลิชกาสุริยลุจิรากุอะคูวาสวานิสิโนทัศเศรษฐทานทัศกยาสัพเพนัทธวิโยติมตุเชริมตโตมณัตโมยัสสินุมธรรมนะภิกขุณภิกุนังสัมปิโมนะสมณะมหาสมณามนุสสมนุสธรรมิกถาปรุสิกาขั้วคูมนุปุสิกา พรากูฮาริยเทวาเยจารุสิโนพสิโนประามหาประา้ากูเทวาเจ้าสิโนทัศเศเตทัสสรากายาสเพียรตระนิโนอิทิมโตุชิติมโตวันอุตโยยาสสิโนมรรมาณพิคมุพิูนังสเพียรนาสุกากรุภะกุณาอาคูเวคานาสัสสหโอทารกัยหาปับุกาอาคูเทวาวิชกนาสธตรมะตาหารกชามิสกาจารยสสิโนธนายะอาคาปิจุนยุที่สามภิวสติทัศเศเตทัสสรากายาสเพยรตระนิโนอิทิมโตุชิติมโตวันอุตโยยาสสิโนมรรมาณพิคมุพิูนังสเพียรนา ยามากระกาจายัสสิโนสัพพิตร尔มาสดะรามเสถาเจตินามาจ่าสมานิมานวติโนกูอากูปาริมิตาทัศเศรษฐาสุทธากิยาสเปียตวิโนอิเมโตชิติโตวันลาโตยัสสิโนมธัมมนาภิคมุพิคุณังสุบดิมุระสเทเทเทวนิกายัสเพนะตะตวิโนนามานวิเอนะขันธุ์จเยจันเดสัสิชา อสิติสัาปุะวัติสติมมทีเราโอคดินะมานะสมังถ้าเขมัตตรงนาคังจัดวะอัติตาติตังสุภรมารามตโตจักุฏฑะอิทิมตโตสะสันกุโรติสุจักสุปคาสวิวนาสัจรรมมารุกนะงหามปะมาพิจติอุปปโนชิติมตโตพิสมะกเยวเยัสสิโสทสเถัยสระกุปเจกะวสมติโนเตสันจะมัจจรนอาคาริโตปริวาริโตเตจัสเพปิกเตอภิกันเตศีเทเเวสภามเกมาราเสนอภิกมีปัสสะขันสามนิยาอิทะกขันหะระตะอาเคนะภัทมาทวปร ด้มาวุฒจ้กกุฏินังอิติธรมมหาสิุกาสินัอสิปานินตระมาจัสรังตตวานะเพรวงยะโพสุโกมโกธานยยตโตสิโกตาโสปจุทปิสังุโอาัยวเสตจสปิาวะอภิญญาวะวิคดวานาจมาตตมัตยสัตาสาวกสาสเรเตมารเนภิกตาเตวิชาธาภิกขวเตจัตปะมากรุงสุรสัสารัวิารกิหิปกามุนสังลมภิชโยสเปวิยะสังขมาพิยิไยสสิโนโพทันติส พุทธิสาวกตาเตชนิตสตตะเถสวตจุลชิยปัก่อนนโมเมพุทธเตจสะสะรัตนตะยะทรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะประเมศุราสิทธิประมาจอิทธาจะจตุโลกะคัพพีรักขะสสมุทาภูตันอภูตงกังคาจสะสังมะชัยยัสิทธิ ปวันตุเตชยชยญธนนิธธิตติอรตีณทีนณทีชยชยะข้าพลตนละนิัสนิลายใสเสนาเมรุราชพลนารชีชยชยะคัมพีรโสพีนาคีนาคีปิสัจปุตตกาลีชยชยะทุนิมิตาโลคีชยชยะสิงคีสุธาธานะบุคชาชยชยะวรุณบุคสัตราชยชยะจัมบาทีินาขะกุระคันถกชยชยะข้าชพลนทุรุงสุกะระผู้ชงสีหะปยคติป่าชยชยอวรุณ มุขะยตาทิดาิตาเสนนารีปุณะสุธินารถีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยทัดนิตเรสทาสุชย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 ทัดนิสันตินสทามชยชยมังกรารัญยาปัเคชยชยะวุรุณยาเขชยชยรักเสสุระผู้ชาตีชาชยชยะพระเมนทัศนาชยชยราชธิรศชัยชยชยพระวินสพังชยชยอััตตาปเจกะพรทศสาวชยชยเมฮิสโรหรุรินเทวาชยชยะ พรามาส o, ุรโขชยชยนาโคเวโรโคยูร nah, ุปโคจติมารวิอิทวจ่าเวนะเตโยจะคุเวโรอปุลปิชาอคิวยโยจาชุูโหมกุมารโอทัตตะรัตโกอัสาอราสามหาเทวาสิทธิตาภาษาทโยสิอิสิโนสาวกสภาชยยรามุผูเลเตชัยธรรมโมชังโฆจะทัสศปารุจะชัยกังเอเตนะชยย เตชนะชยาสตีพุตเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหโหตุเตชยมังคารชโยปิพุทธสิริมตุอายมารสัจปาบิมตุปราชโยโโคสยามพทธิมธีปรุทิตาชยตถาพรมะคะนามิสินชโยปิพุทธสิริมตุอายมารสัจปาบิมตุปราชโยโอโคสยามพทธิมเทปรมุทิตาชยตถาอินทคณามะอิสินชโยปิพุทธสิริมตุอายมารสัจปาบิมตุปราชโยโอโคสยามพุทธิมธปรมุทิตาชยตถาเทวคณามหิสินุชโยปิพุทธสิ ิทาชัยยะตถาสุปนคนามิเหสิโลชโยปิพุทธะเสดิมาตัวอยัางมารสาจะปะปิมาตัวประชโยอุโคสยามปรเทศปะวัินิาชัยยะตถานะคะขณาม่เหสิโล ชายอรสิดิมัตโตยังมรสะจัปปิมัตโตปราโยโคสยามโพธิมเทปมริตาชยาตาสัพะมามไมิสิโลัยชยโตปริยาุรสกยานังนัปนงเอวตังคิวโหอิชายสุชยังคอปราชิตาปรกิสเปทวิปโเรสิอภิเสกสัพพุทะาคัปตุปปัมตสุนตังสุมครังสุภามะตังสุติตังสุโนสุโมตวจสุยังปามิสุปะริกินังกายะกมาวจังกามาปะริกินังปะริกิณังมะ วิรุณหาบุธศา,าสนีอโรคาสุิตาโหตสหาสาเพเหติยติภิสุนันตอภิโตวเยเทวาสมิงฐานิอธิคตาทีขายุกาสถามหุนโตสุขิตาหุนโตสัพพทารักขันตตสัพพะสตานังราักขันโตชินาสาสนานังยากาจิปัฒานานเตสังสเพปุเริตมโนรถายุตก,การ,ระปวัสสันตุ วสังวสาวรากาโลคาจุทวาเตสังอิวาเลตุจะสัพพัทธากายสุขังจิตสุขังอรหันตุยถารหังโพสุธรรมะอิยามะสุตังเอวามีสุตังเอกลางสมัยปภวาสัมติยังภิหติเชตะวะนิอนาคติทิศศ อ่าระเมตตัตตะโคกว่าพิ่คุูอมันเตศเพอ่าพิ่คุติพระธันเตติเตพิะคุูพระโดพระจักสุสุมพักวาเอตัตถวจักอุปัฏฐาวาพิ่คุเมตถาคตานังอาอุปัฏฐาวาตถาคตานังติตาวะสาวัตุธรรมติตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิจติตัตตะชาคตุอภิสัพพุจติอภิสเมติอภิสัพพุจิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิบารติวิปัสสิอตตานิกโรติสัพเพสังขารานิจเมตถาคตาาาัังงอุปวตตตถคิ ตาวสัตวาทัธรรมทิติตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราตุขาติตั้งตาสัตว์ทัอภิสัมจุดิอภิสมเ თ ิอภิสัมพิตวะอภิสมเ თ วะอจิทติเทเสติปัญญเพติปัจเจติวิบารติวิบัจจิตุตตนิกรติสัพเพสังขาราตุขาติ อุปทาวาพิกเวตถาคตนางอุปทาวาตถาคตนังติตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเพธมาราตตาติตัณฑคตโตภิสัมพุทธิอภิสัมมิติอภิสัมพุทธิวะอภิสัมมิทวะอาจิกาติเทเสติปัญญเพติปัตเปติวิปารติวิปจติปอตตานีกาโรติสเพธมาอนาตตาติอิธามวจะปัจขวาอตตะนานเตภิกขุพุทโตภาสิตังอภิณานุท <hate> ุนติพวกสมัยประเทศอาตมคาราแปลปาติตังนันวะขเมย์นันปฏิกังเคนะคะท่านบุคคลไม่คค่่่งงงิิดถึสทีร ไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพูดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเจะทัติีดำเพินร์ต่างอภิตะจานะคะต่างสิ่งใดเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจ่ายอยู่ทำมาตัถทัทวิปัสสติอสัมผัสสังปังตังวิถีมัณฑปุรุเขยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ก็ไม่คลำแคลนขอบคุณเพราะผลอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมาตะปังโกชัญญามร่าลักษเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเมืพรุ่งนี้ในยินสังคราาาานนนนเเเเตตะะมมหสรรรพพกัดีย่อรา่มงส บังเอวังวิหาริมาตาปิงอหัรตาปัติทังตังวิปัทเธการัตโตติสัตโตจิกเตมุ่อนี้มืนีผู้สงบย่อมเก่าเรียบผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทางคำว่ากลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงล่ะแต่เดียวก็รัชมบทสวดธรรมะสังเวคข้าพเจเปกขณะแปลสภเพสังขาระนิจจาสำคัญคือร่างกายจิตใจแล้วกำหน้าทังหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสภเพสังขาระทุกขาสำคัญคือร่างกายจิตใจแล้วทำหน้าทั้หมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนนยาากกกเเเะิิดดขึ้้แลวจ็อ่ อาจะเจ็บตายไปสัพเพธ昙ะนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราอทธิวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังบรรณังความตายเป็นของยั่ยืนอวสังมรยามริตพังอันเราจะอุจตายเป็นแท้บรระปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยะต่งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงบรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอ,ยอจิรังร่างกายนี้มีได้ท่้นอยู่นานอันเป็นตะวิญญาณครั้นปราศจากวิญญาณชุดโอถเก่าทิ้งเสียแล้วที่เสียสติจักนอนทับปฐวีงซึ่งแผ่นดินกระเล็งคลางอีวะประดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟืนองในรัฐฐานะประโยชน์ไม่ได้ในเจ้าวัดสังขารสังขาราขาทั้งหลายไม่เที่ยงเหราอ,อุปัตตวะยธรรมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตาวานิโรชนติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสงอุปสมบสัขโขค,ความเข้าไปสมบัติระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งพวกกำลังตายอยู่บริสุจักบริสเรที่ตายแล้แลวกำลังจะตายตเทวหังบริสานิเราก็จับตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททิเมเอทาสังเซโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกเราเลยปวสวดเมตาย่ังกินจิยังกินจิกุสรังกัมมังสงเปหิพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันต สุนันโนตโยเทวาอัศิฐานอธิคตาที่คายุกาสทธาหองตสุขิตาหัวตทุกขาปมุญจะตุมาตาปิตาสุขิตาหอวตทุกขาปมุญจะตุสเพยติกาสุกิตาหองโตทุกขาปมุญจะตุสเพยอิยติกาสุกิตาหองโตทุกขาปมุญจะตุสเพยปิสาสเพยยขาสเพยเปตาสุคิตาหองโตทุกขาปมุญจัตุสเพยอาจาริยุปชายสุขิตาหัวโตทุกขาปมุญจันตุสเปยนักขัตตาสุกิตาหัวโตทุกขาปมุญจะตุสเปเทวาสุกิตาสัวโตทุก น้โมโหธิสตุอาการติมาอยากอิติภควานโมโหธิสตุอาริมายาอิติภควานโมโหดิสตุอาการติมายิติภควา กติทานคตายญาติมตาสันติวิหาระวาสีนิทูปิคเรโพธิคเรตหิงิหิตาธัมมาเนนะพระวุพชิตาสุิิงกโรเตทวิหารอมะเลเทราจามมะชานโกาจัปปิคโวสารมิกาธานปฏิปัสกากามาจติสานิกามาจิสราสปนพุตตาสุิาพุเตชาชาผู้ชายเยนปิจาาสัปปวาสังเสทาชตาอัตตวุปปปิกานิยานิารธรรมะวรังปริจเตสเพปิทุกขสักรโตกสังขยังฐานตุจีรัุสตัจ อาเมียร์ขัตตุสัทธโมสัพเพภิธรรมจาริโนพุทธิงสัมปะปุริยมะธรรมเอริยปวิทิเตปัสนาหอตุสัพเพภิปะเนนุพุทธะสาสเนสัมมาทารังพระวิจิตรงกาเรทิโภโะสตุพุทธิภาวัยสกลังสามิหังเนตุเมธานิ มาตาพิทาจะอัระชังนิจ so, ังรักขันติปุตตะการเอวังทเมนะราชนประชังรักขันตุสัพปทาเทวพตาอวยชคถาทุกขปตาจดิตุาพยาปตาจะนิพยาสงปตาจะนิโสกาโหตุสเปปิปาริโนเอตาวัตจามิหิสัมพทังคุณยะสัมทังสเปเทวะนโมทันตุสัสัมปสิทธิาตังทัตตุสัทายาสีรอรักขันตุสัพปทาภาวนาพิโหตุขจันตุเทวพิตาสุเังคนคาถาโหตุสพางสุเังคังรักขันตุสัพเทวาสัพพะพุทานุภาเวนะส ของตูนีนตรรังรุสปังสุมาคารนาคดุสัพเทวดาสัพพะสังฆานุภาเวนะสถีของตูนีนันตระรังสัพเพพุทธาพระพุทธาปเจกานาจายังพระหานันจเตเชนนะขับภะนิวโสสัพเพพุทธาพระพุทธาปเจกานาจายังพระหานันารานันจเตเชนนะขับภะนิวโสสัพเพพุทธาพระพุทธาปเจกานาจายังพระหานันารานันจเตเชนละขันธะมิวโสสเพเพพุทธาพระพุทธาปเจกานาจายังพระหานันารานันจเตเชนละขับภะนิวโสสัพเพพุทธาพระพุทธาปเจกานาจายังพระหานันารานันจเตเชนละขัพระนิวโส S <S สพภ菩提ธรระประตาปเจการันจายพระอาจานย์จติเชนละราคาพระพิโสสภ菩提ธรระประภตาปเจการันจายงพระอาจาัจะเจติเชนละราคาพระพิโสสภ菩提ธรระประตาปเจการันจหลังพระอานารจติเชนละราคาพระพิโส ด้วยอำนาจแห่งบุคคลสวัสดีข้าพเจ้าได้สดสัญญาณพระบุตรบนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมข้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าชีวิกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนอภินิพลเปี่ยวดุลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายพระริทอง์แห่งบุคคลส่วนนี้จงเป็นสัพพะสิมบุตรแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยต่างปวงให้มีหลักหไม้ท่าสิจิตมั่นคงเป็นสมาอาชีพ อันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าให้มีกับข้าเจ้าขอให้เจ้ามีสมรริ thi ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ด้วยความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอให้เวราทั้งหลายผู้ได้อนุญาตสนุกานในบุคคลนี้พอประสิทธิ์ปสิทธ์พอน้องส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายดยสิทธิทั้งฝ่ายฐานและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทัิงหมดสมสีมูลเหตได้จัดสร้างขึ้นให้เพียบด้วยอนุภาพแห่งอนุภาพและนิธิอนุภาพอาศักรสช่วยมวยอ้ามโยผลให i, labels, fruit, ้เป็นสิริมงงคคคลลแแกกก่ผูู้รรรออบบะชาาททุเิน